สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ ว่ามาแล้วค่ะ รายงานตัวนะคะทุกคน มาช้าแต่ก็มานะจ๊ะ คิดถึงเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ อ่ะ โอเค ช่วงแรกของวาเลยนะคะ ที่แก่ช่วงเมาส์มอยจ้านะคะ โอเค ช่วงแรกของวานะคะวาก็มีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอ่าการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนหรือปลอกหมอนว่าควรจะเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนนะคะ เบื้องต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม ประมาณนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะเขาบอกว่าการเปลี่ยนนะคะหรือซักผ้าปูที่นอนเนี่ยหรือปลอกหมอนต่างๆนะคะ ควรเปลี่ยนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยอ่าทุกคนเปลี่ยนหรือยัง <laughs> โอเค แล้วบอกว่าคือถ้าเราไม่เปลี่ยนนะคะไอ้พวกเชื้อแบคทีเรียมันก็จะอยู่นะตามปลอกหมอนตามที่นอนตามอะไรของเราประมาณนี้นะคะ ต้องกำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียให้ออกไปประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พอเราเปลี่ยนปลอกหมอนหรือเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเนี่ยควรจะเปลี่ยนกับผ้าที่มันสะอาดแล้วก็แห้งเท่านั้นไม่ใช่ว่าเอาแบบเอาแบบยังไม่แห้งมาเปลี่ยนก็เดี๋ยวเกิดเชื้อราทุกคนต้องเอาที่แห้งเท่านั้นมาเปลี่ยนนะคะ แล้วก็บอกว่าไอ้พวกผ้านวมเหมือนกันต่างๆเนี่ยควรเปลี่ยนเหมือนกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือนก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะทุกคนเขาบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะหนึ่ง ไรฝุ่น ไรฝุ่นนะตัวดีเลยนะคะทุกคนทำให้เกิดโรคอ่าหอบหืดภูมิแพ้นะคะบางคนแบบว่าหายใจก็แบบติดขัดแล้วก็ไรฝุ่นทุกคนก็ดูรักษายากใช่ไหมนะอย่างที่สองคือพวกเชื้อราต่างๆแล้วก็แบคทีเรียอย่างคือสิวไม่ต้องงงคนจริงคือแบบว่าถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนที่เรานอนทุกๆวันนะมันจะเกิดการสะสม แล้วก็เวลาเราลากไปซุกกับหมอนอะไรเงี้ยมันจะเกิดการอุดตันสิวก็จะขึ้นตามรูขุมขนแบบมันก็จะเกิดตามตามแบบเนี้ยบางคนเห่อแพ้ก็แบบรักษาไปอีกเสียตังค์ไปอีกสิวขึ้นอีกหน้าไม่สวยอีกอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะอ่ะต้องดูแลนะจ๊ะผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลทั้งผู้ชายและผู้หญิงต้องดูแลหมดจ้ะทุกคนนะจ๊ะควรดูแลด้วยนะจ๊ะประมาณนี้เลยนะจ๊ะก็มาฝากไว้กับช่องของวานละกันประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะโอเค อ่ะต่อไปช่วงสองของวานนะคะที่เกิดช่วงรีวิวรีวิวรีวิวแล้วนะจ๊ะอาจจะบอกว่าวันนี้ค่ะว่ามีดูโอนะคะเป็นดุดคู่เซตทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกเลยนะคะทุกคนของแบรนด์ทุกคนต้องรู้จักแค่แบบพูดถึงแบรนด์นี้แบบอ๋อก็เห็นในเฟซก็เห็นในตอตออะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะดังมากอะไรอย่างงี้เลยนะคะอ่ะว่าจะบอกว่าวันนี้ว่าตัวที่ว่าใช้เนี่ยคือว่าซื้อเองจริงๆจ่ายตังเองใช้เองแล้วก็รีวิวเองเลยจ้ามันดีนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะตัวแรกเลยค่ะได้แก่ ชะดามกันนะอ่ะชะดามนี่เลยค่ะเขาบอกก็เป็น Cleansing eves ของแบรนด์ eves นะคะทุกคนเป็น eves Ter Clear Micellar Cleansing Water ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็น Cleansing Water นะคะ ช่วยเช็ดความสะอาดผิวหน้าและอย่างล้ำลึกหมดจดนะคะ แล้วก็ให้ผิวความชุ่มชื่นนะคะ ไม่ทิ้งคราบมันบนผิวหน้า แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิว มีส่วนผสมจาก ทรี ที Oil ด้วยนะคะช่วยลดความมันบนใบหน้า แล้วก็ให้ความชุ่มชื่น อันนี้คือดีมากว่าชอบมากเขาบอกว่าไม่มีสีไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมคือดีมาก คนผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางคือใช้ได้ไม่ต้องกลัวแพ้ไม่ต้องกลัวผื่นขึ้นเลยนะคะ อันนี้คือดีมากนะคะเนื่องจากว่าวันนี้วาก็แต่งหน้ามาไปข้างนอกมายังไม่ได้เช็ดหน้าเลยทุกคนนะคะว่าก็จะเช็ดหน้าให้ดูเลยว่าเขาจะแบบล้ำลึกเช็ดได้เกลี้ยงเกลาขนาดไหนทุกคนอ่ะมาดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวขอหยิบสำลีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน ชะดามสำลีมาแล้วนะจ๊ะอ่ะใช้เองทุกคนจ่ายตังเองใช้เองซื้อเองรีวิวเองอ่ะนี่นะจ๊ะ นี่ค่ะอ่ะเช็ดกันเลย อ่าเช็ดไป วนไปอะไรอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ตาเจอคิ้วเคิ้วอะไรอย่างนี้ นะเช็ดตรงหน้ากล้องเลยให้ดูแบบว่า ความสด อือหือ เช็ดปังๆกันไปแล้วแบบ มันได้ไหมมันโอไหมอันนี้คือแบบ เช็ดไปเลยโชว์หน้าสดไปเลยนะคะ เราก็แบบ นะอยากให้ทุกคนเห็นว่าเออมันดีมันเช็ดออกดีอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือไม่ได้กดนะคือเช็ดเบาๆทุกคนแล้วแบบเนี่ยป่ะคิ้วเริ่มเริ่มแบบ ออกละแต่มองจมูกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันคนจะได้ยังไงหนึ่งสองสามโอ้โหทุกคน ชาดามเห็นไหมทุกคนความดำบนใบหน้าทั้งรองพื้นนะคะที่ทาไปแป้งเปิงคิ้วเคิลเห็นไหมทุกคนมันหลุดออกมาแล้วทุกคนดูเห็นไหม มันโอเค นี่เห็นไหมทุกคนแบบมันดีจริงอ่ะจะบอกว่าปกติแล้วเราจะใช้ประมาณ สองถึงสาม แผ่นนะอันนี้คือแค่แผ่นแรกก็ออกเยอะแล้วอ่ะอ่ะมาดูแผ่นที่สองทุกคนอันนี้แผ่นแรกใช่ปะอ่ะแผ่นที่สองว่าจะประมาณไหนนะคะปกติว่าจะใช้ประมาณ สองถึงสาม แผ่นอยู่แล้วปกตินะอ่ะแผ่นที่สองเริ่มได้ก็เช็ดไปประมาณนี้ นะคะ ก็จะบอกว่าทุกคน เราแต่งหน้าแล้วไปข้างนอกมาแล้วมันก็จะมีพวกฝุ่นควัน พี อง พี เอ็ม นะก็แบบอ่าอยู่มาหน้าอะไรเงี้ยถ้าเราแบบว่า อยู่ดีไปล้างหน้าเลยไม่มีคลีนซิ่งทำความสะอาดผิวหน้าก่อนอันดับแรกเงี้ยมันก็จะแบบหน้ามันจะไม่ค่อยสะอาดทุกคนมันต้องมีการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเวลาเช็ดหน้าทุกคนก็เช็ดเบาๆไม่ต้องแบบว่าโอ้โหแบบว่าใส่เต็มแรงเต็มเหนียวทุกคนก็จะค่อยเช็ดเบาๆหน้าก็มีหน้าเดียวเนาะ เราจะได้แบบว่าไม่ค่อยมีริ้วรอยเกิดขึ้นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน อืม แผ่นที่สองอาจารย์ค่ะดูของว่า มันออกแบบอืมทุกเม็ดจริง จ้าดามนี่เห็นไหม นี่ทุกคนมันออกจริงๆนะเห็นไหมทุกคนนี่นี่หนึ่งกับสอง เห็นปะ เห็นปะเนี่ยมันดีมากเลยนะแล้วแบบ วาใช้ประจำอ่ะหน้าก็แบบไม่มีอาการแพ้ไม่คันไม่แสบคือแบบเนี่ยมันยังคงความให้ความชุ่มชื่นของผิวหน้าเห็นไหมทุกคนเห็นปะหน้ามันชุ่มชื่นอยู่หน้ามันไม่แห้งอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ทิ้งคราบมงคราบมันอะไรอย่างงี้นะคะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกอันนึงนะคะอันนี้ก็เป็นของแบรนด์ EVES เหมือนกันนะคะแต่เป็นส่วนของที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจลล้างหน้าเนาะในแผ่นที่สามนะก็เช็ดออกมาประมาณนี้นะคะ ปกติวาเป็นคนใช้สามแผ่นอยู่แล้วนะเพราะความสะอาดของของผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เลยบอกว่าเช็ดดีมากอ่ะ เนี่ยพวกอายไลเนอร์ที่อ่า อายแชโดว์ให้เราทาลงไปวะ เนี่ย บี บี ครีม ซี ซีครีมแป้งที่เราทาไปเห็นไหมทุกคน อ่ะนี่แทบจะไม่ไม่มีแล้วคือออกหมดแล้วนะคะประมาณนี้นะคะ แต่แผ่นแรกแบบออกดีจริงอะทุกคนดู นี่ โอเคทุกคนแบบชอบมากนะคะเลิฟเลยอันนี้เนี่ยวาซื้อมาในราคาที่สามร้อยบาทของแบรนด์ EVES ค่ะทุกคนนะคะสามร้อยบาทนะจ๊ะปริมาณอยู่ที่สองร้อย มิลลิลิตร ทุกคนหาซื้อได้ตามเพจ EVES นะจ๊ะประมาณนี้เลยนะคะโอเค แล้วก็ต่อไปค่ะเดี๋ยววาก็จะล้างหน้าให้ดูเลยเหมือนกันนะคะแนะนำน้องเขาก่อนละกันอันนี้เป็นดูโอนะที่บอกนี่คือเป็นดูโอเป็นคู่นะอันนี้คือ cleansing ของ EVES นะคะต่อไปอันนึงค่ะก็คือเป็นเจลล้างหน้านะคะของ EVES เหมือนกันได้แก่ทะดา นี่เลยค่ะเขาเป็นบอกว่าเป็นเจลล้างหน้า EVES นะคะ Blue Caviar Cleanser Gel นะคะอันนี้เขาบอกว่าเป็นเจลล้างหน้าสูตร micellar เลยนะคะทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกนะคะมีส่วนผสมของน้ำแร่ธรรมชาติ Caviar Water ค่ะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าไม่แห้งตึงไม่เอียดทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะลดการเกิดสิวนะคะแล้วก็พร้อมกับเป็น พี เอช ห้าจุดห้า นะคะผิวแพ้ง่ายบอบบางใช้ได้ไม่แพ้นะคะไม่คันคือไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะคะใช้ได้แน่นอนบอบบางใช้ได้อันนี้วาลองใช้แล้วคุณทุกคนแบบว่า มันแบบเป็นน้ำใสๆเนี่ยแล้วก็ใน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 เจลอ่ะมันจะมีเป็นแบบว่าให้เป็นคาเวียร์ดำๆอะไรเงี้ยเป็นแบบคาเวียร์ประมาณนี้นะคะแล้วแบบหน้าเนี่ยพอใช้แล้วอ่ะหน้ามันยังนุ่มแล้วมันก็ไม่แห้งตึงทุกคนนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื้นของผิวอยู่นะคะบางยี่ห้อใช้แล้วหน้าเอียดหน้าแห้งปื๊ดปื๊ดใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเจลหน้าของ EVES อะค่ะว่าใช้แล้วของที่เป็นสูตรอะไร Blue Caviar เนี่ยหน้าไม่แห้งไม่เอียดแล้วก็หน้าชุ่มชื้นด้วยทำความสะอาดได้อย่างหมดจดจริงๆนะคะก็อยากให้คนลองใช้ดูอันนี้เนี่ยวาซื้อมาที่สามร้ เก้าสิบ บาทนะคะทุกคน สามร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ ปริมาณอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร นะ ประมาณนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทก็หาซื้อตามเพจ EVES ตัวแทนต่างๆ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวว่าจะไปล้างหน้าให้กับคุณผู้ชมดูนะคะ ของ Blue Caviar Cleanser Gel ของแบรนด์ EVES นะคะ อ่ะ เราจะไปล้างหน้ากัน
ทุกคนตอนนี้ว่าก็ถึงห้องน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะล้างหน้าด้วย Blue Caviar ของ EVES ให้ดูนะทุกคน คือแบบมันอ่อนโยนมากจริงนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเปิดน้ำก่อนละกันเนาะ นะจ๊ะ เดี๋ยวว่าก็จะล้างหน้าให้ดูเลยใช้จริงๆนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ อ่ะ ขออนุญาตเปิดก่อนเนาะ อ่ะ เป็นแบบใสๆอย่างนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ย แล้วมันจะมีแบบเป็นแบบจุดๆดำๆคือเป็นคาเวียร์นะ caviar water เขาบอกเขียนๆประมาณนี้นะ มันมีความใสๆประมาณนี้ทุกคนนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะไม่มีฟองทุกคน กลิ่นหอมอ่อนๆนะ นี่แล้วก็แบบ ลองให้ดูเลยนะทุกคน มันมันมันไม่มีแทบจะไม่มีฟองไม่มีฟองอะทุกคน แล้วแบบใช้แล้วหน้ามันแบบว่านุ่มมากอะหน้ามันไม่แห้งตึงทุกคน แบบความสะอาดได้แบบดีมากเลย บางยี่ห้อใช้แล้วเอียดแห้งผิวแห้งใช่ไหม แต่ว่าเนี้ยวาล้างแล้วอะหน้ามันก็แบบไม่แห้งด้วย แล้วกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หน้ามันยังคงความชุ่มชื้นอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวจะล้างหน้าให้ดูอีกทีนึงนะ ล้างน้ำเปล่าก่อนนะจ๊ะ นี่ทุกคนคือแบบ เห็นไหมล้างหน้าเรียบร้อยหน้ามันไม่แห้งด้วยทุกคนเห็นไหมยังคงความชุ่มชื้นของผิวอยู่หน้าสะอาดด้วยประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นแบบ ไปที่ของเราต่อนะจ๊ะ
ทุกคนนี้ว่าก็ล้างหน้าแบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่แบบว่าอยู่ตรงไฟมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปที่ของเรานะจ๊ะโอเคจะบอกว่าหลังการล้างหน้าเราจะบอกทุกคนแบบหน้ามันไม่แห้งตึงนะทุกคนแล้วแบบ หน้ามันโอเคหน้ามันแบบว่า มันจะชุ่มชื้นเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือแบบ พลังหน้าใหม่ๆเลยทุกคนคือแบบดีมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองหาซื้อตามกันดูนะคะ คือจากแบบแบรนด์ EVES เลยนะคะ ใช้ดีมากนะ แล้วก็ตามส่งของตัวแทนหรืออะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะประมาณนี้นะจ๊ะมันจะอีกนิดนึงนะคะประมาณนี้นะ อ้าย <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ลองหาซื้อลองตามมาดูแล้วกันนะคะ ประมาณนี้จ้ะคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวหรือว่าบอกอีกทีแล้วกันนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีกุมค่ะสวัสดีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีฟ